สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุยตลาด Forex เนาะเราอยู่ในคู่เงินครับ อยู่ในกราฟทองคำนะวันนี้นะครับ เมื่อวานที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาหาจุดวิเคราะห์ครับใน time frame 1 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวนี้จะมาเริ่มนะครับ เริ่มกันเลยเนาะ วันนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่าย2บ่าย3นะครับมาวิเคราะห์กราฟทองคำกันนะครับ ดูว่าเราจะหาจุดเข้าเทรดได้ที่ตรงไหนบ้างเนาะ มาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟราคาก่อนเลยนะครับ เทรนเราเห็นอยู่แล้วว่านะครับเขาเป็นเทรน ขาลงใหญ่เนาะ เทรนใหญ่ของเขาเป็นเทรนขาลงนะครับ ชัดเจนเนาะ เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ตอนนี้ราคานะครับ เริ่มเบรกแล้วนะสังเกตนะครับแรงซื้อนะครับเริ่ม break trend ขาลงได้เนาะนี่สังเกตนะครับเส้นเนาะเส้นสีขาวมีแท่งเทียนสีเขียวนะครับแต่ว่าแรงซื้อเนาะ เบรกครับเริ่มเบรกแล้วเนาะเริ่มปิด ทำท่าจะ break เส้น trend line ขาลงนี้แล้วนะครับ จริงๆนะครับจริงๆเทรนเขาเบรก เทรนที่รุนแรงนะครับมาตั้งแต่เส้นนี้แล้วเนาะนี่จุดเบรกนะครับ เบรกตั้งแต่บริเวณนี้แล้วนะครับ เบรกแล้วเนาะมีแท่งพักตัวแล้วก็มีการ breakout นะครับ ขึ้นไปเนาะตอนนี้มา test เส้น trend line เส้นสุดท้ายแล้วนะครับของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับแรงซื้อผลักดันตัวเองมาอย่างรุนแรงเลยนะครับ แต่ถ้าเราตีเส้น อีกเส้นหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเขาเบรกเส้น trend line ที่รุนแรงไป2เส้นเนาะแล้วก็กำลังจะมาเบรกเส้น trend line เส้นสุดท้ายนะครับนี่ แรงซื้อมาเยอะมากเลยเนาะ สังเกตว่าแรงซื้อมีเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า เขามีแนวรับแนวต้านตรงไหนนะครับ เดิมทีนะครับเดิมทีเนาะ เดิมทีเขามีแนวรับแนวต้านประมาณตรงนี้นะครับนี่โซนนี้เลย โซนนี้นะครับนี่ สังเกตได้เนาะ สังเกตได้เลยว่า2โซนนี้นะครับมีอาการนะ มีอาการนะครับ นี่ ลงมาดีดขึ้นนะครับเป็นแนวรับเนาะ ลงมาดีดขึ้นเป็นแนวรับลงมาดีดขึ้นเป็นแนวรับนะ ราคาพอพุ่งมาชนนะครับ พุ่งขึ้นมาชน แนวต้านตรงนี้นะครับ ราคาทรุดตัวลงแสดงว่าโซนนี้มีแรงขายอยู่จริงเนาะเพราะเดิมทีเขาเป็นแนวรับนะครับรองรับราคาไว้ได้พอแรงขายทำลายโซนนี้ได้นะครับโซนนี้จะกลายเป็นแนวต้านอัตโนมัติเลยเนาะเดี๋ยวเราเรียกว่ารับเก่าเป็นต้านใหม่นะครับนี่ ต้านราคาไว้ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็แรงซื้อก็ผลักดันตัวเองขึ้นไปได้เนาะทะลุขึ้นไปเลยนะครับนี่ ทะลุขึ้นไปเลยเนาะ ตอนนี้ราคาขึ้นไปแรงเลยนะครับบางคนบอกว่า แล้วจะเทรดยังไงดีนะเพราะว่าตอนนี้ราคา ขึ้นไปแรงเลยนะครับ ตอนนี้ราคาเขาบ่งบอกแล้วว่าแรงซื้อเยอะมากเนาะ ถ้าแรงซื้อเยอะนะครับสิ่งที่เราทำคือเราต้องหาโซนก่อน มีโซนไหนบ้างนะครับที่ราคาจะหยุดยั้งไว้ได้นะครับเราต้องมาหาโซนก่อน มีโซนไหนบ้างที่ราคาสามารถ หยุดยั้งไว้ได้เนาะนี่โซนแรกโซนนี้นะครับ โซนที่ราคาขึ้นมาแล้วก็ทุบลงอย่างรุนแรงเนาะเราเรียกว่า supply zone นะครับโซนนี้ก็มีความสำคัญเนาะราคาอาจจะมาติดที่โซนนี้นะครับแล้วก็ดีดขึ้นไปต่อ หรือว่าบริเวณใกล้เคียงก็จะมีโซนนี้อยู่เนาะจะมี2โซนที่ใกล้เคียงกันนะครับที่จะสามารถรองรับราคาไว้ได้ มุมมองนะครับ ราคาอาจจะลงมา test นะครับเนาะ อาจจะลงมา test ตรงนี้ได้ ต้องดูก่อนว่าราคามีมุมมองยังไงนะครับเราไม่สามารถ มองเห็นอนาคตได้นะครับเราแค่ทำเพียงแค่คาดการณ์โดยใช้เทคนิคเนาะโดยใช้ชุดข้อมูลที่เรามีนะครับ ภาพแรกนะครับราคาอาจจะ ติดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เทขายลงมาแรงเลยเนาะ ติดแล้วก็เทขายลงมาแรงนะครับทำให้คนตกใจเนาะเทขายแรงทำให้คนตกใจแล้วก็ดีดขึ้นนะครับ อาจจะดีดขึ้นกลับไปใหม่ แล้วก็ย่อหนึ่งทีนะครับแล้วก็ขึ้นไปเนาะแล้วก็มาติดแถวโซนนี้นะครับ หรือนะครับถ้าขึ้นไปแรงมากก็อาจจะย่อแค่หน่อยเดียวแล้วก็ ดีดขึ้นไปเลยนะครับแบบนี้นี่คือกรณีที่1เนาะนี่คือกรณีที่1นะ ส่วนกรณีที่2นะครับ ราคาเขาอาจจะ มีการพุ่งขึ้นไปนะครับพุ่งขึ้นไปแบบนี้เลยนี่ แล้วอาจจะมาย่อตัว ก็ดีดขึ้นแล้วก็ย่อนะครับแล้วก็ดีดขึ้นแบบนี้นะ ราคาอาจจะมาหา โซนพวกนี้ได้เนาะการหาจังหวะเข้าออเดอร์นะครับเราควรรอให้ราคามีการย่อตัวก่อนนะครับ ย่อตัวแล้วก็ ลงมาเล่นกับโซนพวกนี้นะครับ ลงมาเล่นกับโซนพวกนี้เราค่อยหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ต่อไปนะครับ เพราะราคาเขามีโอกาสที่จะมาติด อยู่ที่โซนพวกนี้ได้เนาะ นี่นะ แรงแค่ไหนเต็มที่ก็น่าจะไม่เกินโซนนี้ครับ นี่ โซนนี้เป็นโซนของแพงนะครับ เป็นโซนที่ราคามีการ ทุบตัวอย่างรุนแรงเนาะ เขามีการ สร้าง swing high จากโซนนี้นะครับนี่เลย high นะครับแล้วก็ high เนาะ high นี้ ทุบตัวลงมานะครับทำให้เกิด low นะครับเพราะฉะนั้น high นี้มีความสำคัญนะเดี๋ยวเราเรียกว่า supply เนาะ เป็น supply ที่มีความสำคัญนะครับ มุมมองก็คือรอหาโอกาสในการย่อ buy นะครับสำหรับทองคำเนาะ สำหรับทองคำช่วงบ่ายภายในวันนี้เนาะในวันที่1นะครับ เราก็รอให้ราคาย่อตัวก่อนแล้วก็หาจังหวะในการเข้า buy นะครับ ย่อตัวเสร็จลงมาเข้า buy นะครับย่อตัว เข้า buy แบบนี้เลยเนาะ ยกเว้นว่าราคาเขาลงมาแรงนะครับ เขาลงมาแรงก็คือ มีการเทขายเนาะขึ้นไม่ไหวแล้วก็เทขายลงมานะครับแบบนี้ เทขายลงมาแบบนี้โซนที่จะรองรับราคาได้นะครับจะเป็นโซนนี้เลยเนาะนี่นะฮะ จะเป็นโซนนี้ ดีดกลับขึ้นไปได้นะครับแบบนี้ นี่ เราก็มาหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ตอนที่เขาย่อตัวเนาะ อาจจะเป็นแท่งเทียนแข็งแรงนะครับหรือว่า มีการ ทำลายโครงสร้างของเทรนขาลงย่อยได้เนาะแบบนี้นะครับเราจะหาโอกาสในการเข้าออเดอร์แบบนี้นะครับนี่ แผนการเทรดสำหรับวันที่1นะครับวันอังคารเนาะก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นภาพใน1ชั่วโมงนะครับเนาะ ถ้าเรา ใช้ time frame ที่เล็กลงกว่านี้นะครับก็มีความเสี่ยงที่โซนมันจะ อ่อนแรงเนาะมีความอ่อนแรงสูงนะครับจะไม่ค่อยแข็งแรงเนาะแนะนำเทรดที่ time frame 1ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับแต่ถ้าเป็น time frame 4ชั่วโมงก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าเนาะ ถ้าราคาลงมาจริงนะครับเกิดการเทขายลงมาจริงเนาะรอให้มีแท่งสัญญาณก่อนเนาะเป็นแท่งแข็งแรงที่โซนนี้นะครับแล้วก็หาจังหวะในการเข้าออเดอร์ buy แต่ถ้าราคาขึ้นไปเลยนะครับขึ้นทะลุเส้น trend line ขาลงเส้นนี้ได้เนาะ ก็ให้เขาขึ้นไปก่อนครับใครที่ยังไม่มีออเดอร์นะสำหรับใครที่ยังไม่มีออเดอร์ก็รอให้ราคาขึ้นไปก่อนแล้วก็มีการย่อตัวนะครับเราค่อยหาจังหวะในการเข้า buy ยังไงราคาจะมีการย่อตัวเนาะนอกจากว่าเขาจะมีอีเวนต์สำคัญหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญนะเขาถึงจะขึ้นไปแบบไม่หยุดเนาะ ยังไงก็ต้องมีการย่อตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีโซน มีโซนที่รองรับราคาได้อยู่เนาะ มีต้านสำคัญอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่ได้ออเดอร์มาเนาะบางคนจะได้ออเดอร์มาจากช่วงล่างๆนะครับก็ให้ถือต่อไปนะครับ ให้ถือต่อไปจนกว่าจะเกิดสัญญาณแรงขายที่ชัดเจนนะครับเกิดแท่งสัญญาณขายที่ชัดเจนหรือว่าติดโซนสำคัญนะครับเราค่อย take profit ออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแผนการเทรดก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครที่นะครับมาเทรดบริเวณนี้นะครับจุด stop loss ของเราควรจะ ต่ำกว่าโซนนี้นะครับ นี่ควรจะต่ำกว่าโซนนี้นะครับ การตั้ง stop loss เราควรรอจังหวะก่อนเนาะเกิดแท่งสัญญาณแข็งแรงนะครับแท่งแรงซื้อแข็งแรง วางเอาไว้ใต้ แท่งเทียนก็ได้เนาะเอาไว้ใต้แท่งเทียนก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะตั้ง stop loss ตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแผนการเทรดสำหรับทองคำวันอังคารนะครับวันที่1เดือน7เนาะ ก็ วิเคราะห์ให้ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เทรดทองคำก็หวังว่าจะเอาไอเดียนี้นะครับไปปรับใช้กับแผนการเทรดของตัวเองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับคอร์สเรียนเนาะคอร์สเรียนทองคำนะครับเทรดสั้นทองคำ by Tony นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับจากเพจ 1,000 สู่หลักล้าน by Tony นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ